บทคำนำของพระอาจารย์ยุทธนา เตชะปัญโญ กล่าวไว้ในหนังสือสุขได้เมื่อใจปล่อยวาง น่าสนใจมีแนวคิด แนวธรรมที่มีคุณประโยชน์แก่ชาวพุทธ ที่มีสำนวนอ่านง่ายเข้าใจง่าย จึงขอนำลงเพื่อเผยแพร่ ในคลิปนี้ ชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย แต่ละคนมีเส้นทางเดินชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนดีบางคนเลว บางคนจนบางคนลำบาก บางคนไร้สาระ ใช้ชีวิตสัมมเลเทเมาไปเรื่อยๆ สนุกกับการเสพกาม การกินบ้าคลั่งกับการสะสมทรัพย์สมบัติ เงินทองลาภยศอำนาจ อิจฉา ชิงดีชิงเด่น ให้ร้ายคนอื่น สารพัดจะทำตามอำนาจของกิเลส บางคนก็กลับตัวได้ กลายเป็นคนดีได้ บางคนก็กลับตัวไม่ทัน มาตายลาโลกไปก่อน ส่วนคนดีเกิดมาก็เป็นประโยชน์กับโลกนี้เหลือคณานับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผู้คิดค้นยารักษาโรค นักต่อสู้เพื่อสันติภาพ หมอรักษาคนจน คนรวยช่วยน้ำท่วม คนใจบุญเลี้ยงสุนัขจรจัด ลูกกตัญญูเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นต้น มีความดีอีกมากมายที่ได้ยกตัวอย่าง อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่หรือโด่งดัง หรือยากลำบาก แต่เราทุกคนตั้งใจจะเป็นคนดี ทั้งตัวเอง ครอบครัว ผู้มีพระคุณและเพื่อนมนุษย์ รวมทั้งสัตว์โลก ธรรมชาติเป็นสิ่งแวดล้อม และเมื่อถึงวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป สิ่งที่เหลือไว้ก็คือความดี ต่อไปนี้เป็นเรื่องรำพึงจากหญิงบาป เธอเป็นผู้หญิงเล็กๆ วัยเลยกลางคนไปเล็กน้อย มีสภาพร่างกายหน้าตาซีดเซียวหมองคล้ำ ผิวกายแห้งผากและคล้ำ ผมยุ่งไม่เรียบเท่าที่ควร ดวงตาลึกโหล ริมฝีปากแห้ง ร่างกายซูบผอม ท่าทางอ่อนระหวยไร้เรี่ยวแรง พบเธอที่กระท่อมปลายไร่อยู่เพียงเดียวดาย พบกันเมื่อตอนหนีน้ำท่วม เมื่อปีน้ำท่วมกรุงครั้งใหญ่ แน่นอนเธอเป็นโรคร้าย ไม่มีวันจะรักษาหายแล้วรอคอยวันสุดท้ายวาระแห่งชีวิต ผมไปเยี่ยมบ่อยครั้ง เมื่อตอนหนีน้ำไปจากกรุงเทพ มีของกินเล็กน้อยไปฝากเธอ เธอไม่ใช่ญาติ ไม่เคยรู้จักกัน ญาติของเธอเคยรู้จักกันบ้าง แต่ไม่คุ้นกันเท่าไหร่ ให้กำลังใจด้วยน้ำใจแห่งมนุษยธรรม เธอมีนามว่านิออน เรียกสั้นๆว่าออน ออนรู้ว่าผมเป็นคนชอบขีดขีดเขียนเขียน เรื่องแนวกฎแห่งกรรมหรือย้อนรอยกรรม จึงเปิดเผยชีวิตตัวเองให้ทราบอย่างหมดเปลือก เพื่อจะนำไปเป็นข้อมูลเผยแพร่เรื่องราวให้เป็นอุทาหรณ์แก่คนทั่วไปโดยเฉพาะคนที่ยังอยู่ในวัยรุ่น อันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป ควรไต่ตองเสียให้ดี เชื่อฟังคำพูดตักเตือนชี้แนะของผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ปกครอง ซึ่งล้วนอยากให้ลูกหลานได้ดีมีความสุข ถ้าไม่เชื่อท่านดื้อรั้น กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขาดความยับยั้งชั่งใจก็ย่อมจะเป็นเยี่ยงนี้ รำพึงกรรม คือการรำพึง หรือเล่าถึงเรื่องราวการกระทำแต่หนหลัง กรรมคือการกระทำ มิใช่ว่ากรรมคือบาป แต่มักจะถูกมองว่ากรรมดีคือบาปเสียเป็นส่วนใหญ่ ออนเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังว่า เธอเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว มีพี่น้องท้องเดียวกันถึง5 คน เนื่องจากเป็นคนเล็กสุดท้อง จึงถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขาย และมีที่ไร่ที่นาหลายร้อยไร่ ให้เขาเช่าจึงมีฐานะ มีอันจะกินในอำเภอ เหตุมีที่นาที่ไร่มากมายก็สืบเนื่องมาจากครอบครัว รับจำนำจำนองที่ดิน พอหลุดจำนำ สัญญาก็ต้องเป็นไปตามสัญญา ยึดคืนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าของที่ก็ไม่อาจทำอะไรได้ ครอบครัวนี้จึงมีที่ดินมาก ซึ่งก็ไม่ได้ทำประโยชน์เอง คนที่เช่าก็คือเจ้าของเดิมนั่นแหละ ที่ดินของตนเองมากลายเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่น เช่าทำกินที่ดินที่เคยเป็นของตนเอง มันน่าเจ็บช้ำน้ำใจอะไรปานนั้น พี่ๆของออนเรียนจบสูง มีงานการดีๆทำกันแทบทุกคน มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนสูงสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำกิจการค้าเลี้ยงครอบครัว จนมีฐานะร่ำรวยมาได้ ทุกคนตั้งความหวังที่จะได้เห็นความสำเร็จทางการศึกษา เรียนจบสูง มีหน้าที่การงานดีๆทำเหมือนพี่ๆ เรียนจบมาไม่ทำงานก็ไม่เป็นไร มาใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน ดูแลกิจการแทนพ่อแม่ ที่นับวันจะแก่เฒ่าลงไปเช่นไม้ใกล้ฝั่ง แต่ทุกคนก็ต้องผิดหวัง เมื่อออนคิดผิด ประพฤติตนออกนอกลู่นอกทาง ขณะเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมปีที่2 คบกลุ่มเพื่อนเกเรไม่ตั้งใจเรียน ดีแต่ถลุงเงินพ่อแม่ บางครั้งก็โดดเรียนหนีเที่ยว ไปตามห้างตามสถานที่ต่างๆ แต่งตัวไปโรงเรียนแต่ไปไม่ถึงโรงเรียน มั่วสุมอยู่ตามบ้านเพื่อนชายและหญิง ริกินเหล้ากินเบียร์ หนักเข้าโรงเรียนเรียกผู้ปกครองมาพบ ด้วยเรื่องปัญหาความประพฤติของออน แต่ไม่มีประโยชน์ใดๆ พ่อแม่และพี่ๆทั้งปลอบ ทั้งดุด่าว่ากล่าวสารพัดด้วยความหวังดี เมื่อไม่ได้ดังใจก็ใส่อารมณ์กันบ้าง ไร้ประโยชน์ ความหวังดีกลายเป็นแรงผลักดันให้สาวน้อย กระโจนเข้าสู่เหวลึกถลำลงไป เมื่อออนหอบเสื้อผ้าออกจากบ้านไปอยู่กับผู้ชายที่หนีเรียน และเลิกเรียนด้วยกันอย่างคนไร้อนาคต ที่บ้านฝ่ายชายก็ใช่จะร่ำรวย แต่ไม่ถึงกับหาเช้ากินค่ำ เมื่อมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาอีกคน จึงเป็นภาระแก่ครอบครัวฝ่ายชาย และก็เพิ่มมาอีก เมื่อออนคลอดลูกเป็นชาย ก็ยิ่งเป็นปัญหาเพิ่มขึ้น ออนกับแฟนหนุ่มไม่มีงานทำด้วยกันทั้งคู่ นอกจากไม่มีงานทำ ยังไม่คิดจะทำงานอีกด้วย เธอหอบลูกน้อยเอาไปฝากให้พ่อแม่เลี้ยง ซึ่งสองตายายยินดีรับหลานตัวเล็กไร้เดียงสาไว้ อุปการะเป็นแก้วตาดวงใจ ออนไม่ได้กลับไปอยู่บ้านฝ่ายชาย ซึ่งมีท่าทีไม่ต้องการตัวเธอ ให้มาอยู่บ้านเดียวกันอีก ไปอยู่กับใคร ไปอยู่กับชายคนใหม่ ซึ่งมีสภาพชีวิตไม่แตกต่างกับคนเก่าเลย ไม่เอาไหนเหมือนกัน ไม่มีงานทำ ไม่ทำงานเอาแต่เที่ยวเตร่ กินเหล้าเกเรและติดยา พวกนี้ล้วนเรียนไม่จบ คือผู้ปกครองให้โอกาสแล้ว แต่ไม่รับโอกาสทางการศึกษา การศึกษาคือหนทางสร้างอนาคต และอนาคตอยู่ที่การศึกษาอันสำคัญยิ่ง เมื่อตอนผมเรียนหนังสือเริ่มเรียนใหม่ๆ เคยโดนทักท้วงจากผู้ใหญ่บางคน เพื่อนรุ่นพี่บางคนว่าเรียนทำไม จบมาก็ไม่มีงานทำ จบกันมาเยอะเรือนพันเรือนหมื่น จะเอางานที่ไหนให้ทำ ทำนากันดีกว่า พ่อผมบอกว่าไม่ต้องไปฟัง เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลัง ให้เรียนจบมาก่อนเถอะ เรื่องนี้สำคัญกว่าคือเรียนให้จบ ซึ่งผมก็มุมานะเรียนต่อจนจบ ท่ามกลางอุปสรรคขวากหนามนานาประการ จบมาก็ได้งานทำ บรรดาผู้หวังดีเหล่านั้น ก็ยังทำไร่ทำนากันอยู่ แบบหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ส่วนผมรับราชการ ทำงานในห้องแอร์จนเกษียณอายุ ผมไม่ได้ว่าอาชีพทำไร่ทำนาไม่ดี ไม่ใช่นะครับ อาชีพนี้สมควรได้รับการเทิดทูนไว้เหนือหัวอย่างยิ่ง คนรวยมีวาสนา เงินทองท่วมหัว มียศมีอำนาจสูงส่ง ก็ยังต้องกินข้าวของชาวนา พวกเขาผลิตข้าวเลี้ยงคนทั้งโลก ย้อนกลับเข้าเรื่องของออนสาวใจแตก มันแตกเสียจนที่จะประสานได้เหมือนแก้วแตก ยากต่อการประสานให้ดีดุจเดิมได้ ชายคนใหม่เกเรติดยา พาดึงให้เธอพลอยติดยาไปด้วย แสงสว่างของอนาคตไม่ต้องพูดถึง แม้แต่แสงรำไรก็ไม่ฉายให้เห็น มันถลำลงลึก แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว หน้าตาของเธอยังสะสวย ทรวดทรงองค์เอวยังดูดี จึงถูกชักนำให้ไปทำงานที่แหล่งบันเทิง แถวจังหวัดภาคใต้ งานสบายเงินดี ก็งานผีร่างกับพวกชายชาวต่างชาตินั่นแหละ โชคดีเข้ามาอีกวาระ เมื่อรู้จักกับชายชาวต่างชาติสูงอายุคนหนึ่ง หลังจากเกษียณอายุงาน ก็หอบเงินจำนวนมากมาเมืองไทย หลังใช้ชีวิตสงบในดินแดนอันได้ชื่อว่าความสงบร่มเย็น ด้วยเปิดร้านขายอาหารเล็กๆ เขาพาออนไปรักษาจนหายจากการติดยา หวังใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ไม่เป็นดังที่หวัง ออนดีได้แค่พักเดียว ก็ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยสนุกสนานอีก อีกทั้งคบกับชายต่างชาติคนใหม่ที่หนุ่มแน่นและหล่อกว่า แต่เบื้องหลังก็คือแมงดา เธอจึงถูกอัปเปหิให้พ้น ออกมาจากชาวต่างชาติสูงอายุผู้อารี ไปอยู่กับคนใหม่ ไม่นานเงินที่มีอยู่ก็ถลุงไม่เหลือ คราวนี้ถึงทีต้องขายตัว เคราะห์กรรมกระหน่ำซ้ำร้าย เมื่อเธอเป็นโรคร้าย โรคที่ไม่อาจรักษาหาย รอความตายสถานเดียว หลายปีจากบ้านไป ก็ต้องซอกซอนกลับมาด้วยอาการของคนอ่อนระหวยโรยแรง พ่อแม่ลาโลกไปแล้ว บ้านที่เคยอยู่เป็นกรรมสิทธิ์ของพี่ชายคนโต ที่นาที่ไร่ถูกแบ่งหมดแล้ว ซึ่งไม่มีชื่อเธอได้รับส่วนแบ่งใดๆ ซึ่งเธอเองก็ไม่หวังอยู่แล้ว ลูกน้อยที่อยากเห็นหน้าก่อนตาย ถูกส่งตัวไปอยู่กับพี่ชายอีกคนในกรุงเทพ กำลังเรียนหนังสือ เธอปรารถนาจะได้เห็นหน้าลูกสักครั้ง แต่ความหวังดูมันลางเลือนเสียเหลือเกิน พี่ชายปลูกกระต๊อบให้อยู่ต่างหาก ดูแลเรื่องกินเรื่องอยู่ตามสภาพ ซึ่งออนไม่หวังสิ่งใดอีกแล้ว แสงสว่างแห่งชีวิต ฉายแววริบหรี่ คงไม่นานก็จะจากโลกนี้ไป ตามหลังผู้ให้กำเนิดทั้งสอง โดยเฉพาะแม่ต้องตรอมใจตายจากการกระทำของเธอ บาปกรรม ถามยมบาลเอาเถิด ถ้าเธอประพฤติดีประพฤติชอบ แม่พ่อย่อมภาคภูมิใจ ไม่ตรอมใจตาย สุดแต่ลิขิตของกรรม เธอมีสภาพเช่นตกนรกทั้งเป็น ขณะนี้ก็ได้แต่อธิษฐานจิต ให้ออนสู่สุคติภพโดยชอบเถิด เมื่อเกิดมามีกรรมติดตามเจ้า เจ้าจะเอากรรมนั้นไว้ที่ไหน เหมือนกับเงาที่เฝ้าตามเจ้าไป นำผลให้เกิดทุกสุขทุกเวลา พุทธทาสภิกขุ วันนี้คือปัจจุบัน วันวานก็เป็นอดีต ส่วนวันพรุ่งนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต ในวันนี้และวันพรุ่งนี้นั้น เราสามารถกระทำและวางแผนการต่างๆได้ตามที่เรากำหนด บางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถป้องกัน ระแวดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้ วันนี้ครู พรุ่งนี้ต้องดีกว่า ส่วนวันวานหรืออดีตนั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นมาแล้ว ความผิดถูกชั่วดีต่างๆ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงมันได้ ซึ่งสิ่งที่ดีๆมันก็เป็นความภาคภูมิใจชื่นใจ ในทุกๆครั้งที่ระลึกถึงมัน เป็นความรู้สึกนึกคิดที่เติมเต็มไปด้วยความสุข สำหรับความผิด ความชั่วช้าสามานต่างๆที่เราตั้งใจ และไม่ตั้งใจ ล้วนแต่เป็นสนิมที่เกาะกินความรู้สึกนึกคิดของเรา อย่าเมื่อหวนคำนึงนึกถึงมัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว มักจะรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนใหญ่มักปล่อยวางให้มันเป็นเหมือนเสี้ยนหนามที่ตำลึกอยู่ในมโนสำนึกไปเสียเช่นนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถตกแต่งแก้ไขอะไรได้แล้ว ความเสียอกเสียใจ จึงเป็นผลสุดท้ายของคนที่ทำผิดคิดผิดของวันวาน เชื่อเถอะ เมื่อระลึกนึกคิด หรือมีเหตุการณ์ที่ละม้ายคล้ายคลึงกันมาสะกิด ความเสียอกเสียใจมันก็จะพรั่งพรูออกมา เหมือนกับที่คุณสมยศรู้สึกได้อยู่ในเวลานี้ จดหมายที่เล่าเรื่องมาดูเศร้าสร้อยเหงาหงอยเหลือเกิน และอีกหลายๆฉบับที่หลงเล่หมอดูหมอเสน่ห์ จะนำมาทยอยเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ต่างๆในยามนั้น ถึงแม้ว่ามันจะผ่านพ้นมานานแล้วหลายสิบปี แต่เขาก็ยังจดจำมันได้โดยละเอียด ดังกับว่าเหตุการณ์นั้นมันเพิ่งผ่านพ้นไปหยกหยก ชั่วครู่ชั่วยามนี้นี่เอง ย้อนกลับไปในสมัยที่เขายังเป็นเด็ก ซึ่งก็เป็นเด็กบ้านนอกคอกนาขนาดแท้ เพราะว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องล้วนแต่ยึดอาชีพของการทำไร่ทำนามาโดยตลอด และด้วยเหตุผลนี้นี่เอง ที่พ่อกับแม่ตั้งความหวังไว้ ที่ผู้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวในครอบครัว ให้ได้ทำงานราชการเป็นเจ้าคนนายคน ตามความคิดและความหวังอันยิ่งใหญ่ของพ่อและแม่ ผมเป็นลูกคนสุดท้อง ในขณะที่พวกพี่ๆของผมนั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด บ้างก็มีครอบครัวไปแล้ว จึงทำให้ผมต้องรับผิดชอบในความหวัง ความฝันของพ่อแม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ในตอนนั้นที่ในหมู่บ้านของผม มีโรงเรียนแค่ชั้นประถมต้นเท่านั้น ส่วนชั้นประถมปลายตั้งแต่ชั้นป.5 ไปจนถึงชั้นป.7 ต้องไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำตำบล สำหรับชั้นมัธยมนั้นก็มีอยู่ที่ตัวอำเภอ หรือตัวจังหวัดโน่นเลย หลังจากที่ผมเรียนจบชั้นประถมต้นแล้ว พ่อก็บังคับให้ผมเรียนต่อที่โรงเรียนประจำตำบล ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของผมประมาณ 9-10 กิโลเมตรเลยทีเดียว และด้วยระยะทางที่ไกลเช่นนี้ มันจึงไม่มีเด็กคนไหนเรียนต่อในสมัยนั้น จึงมีผมเพียงคนเดียวที่จำใจเรียนต่ออย่างขัดไม่ได้ เรียนไปมันก็เท่านั้นแหละวะ สู้เก็บแรงของมันเอาไว้ทำไร่ทำนาดีกว่า พ่อแม่ของเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกันกับผม พากันคิดเช่นนี้ จบป.4 มันก็อ่านออกเขียนได้ เจ๊กโกงมันไม่ได้แล้วล่ะ พวกเขาคิดให้ลูกหลานทำไร่ไถนาเลี้ยงชีพ ไม่มีใครอยากให้ลูกเต้าของตัวเอง ได้เป็นเจ้าคนนายคน เหมือนกับพ่อแม่ของผมเลยแม้แต่คนเดียว ข้าจะให้ไอ้หนูมันเรียนต่อ มันจะได้สบาย ไม่ต้องมาไถนางกงกเหมือนกับพ่อแม่ของมันอีก พ่อคงจะรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ การทำไร่ไถนามันต้องตากแดดตากฝนอย่างชนิดไม่ยอมแพ้ และไม่ยอมแพ้ในเรื่องของภูมิอากาศอีกด้วย เพราะเดี๋ยวก็ฝนแล้ง บางปีก็น้ำท่วมสับสนไปหมด ข้าจะให้มันทำงานราชการ เป็นเจ้าคนนายคนกับเขาบ้าง พ่อกับแม่คุยกับพวกชาวบ้าน ความหวังของพ่อและแม่ดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ซึ่งโดยส่วนใหญ่พากันหัวเราะเยาะเย้ยกับความคิดความหวังนี้ ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรกับคำของพวกชาวบ้าน เอาความสำเร็จมาลบล้างน้ำคำของพวกชาวบ้านเหล่านี้ให้ได้ อย่าทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังนะลูก ทั้งคู่กำชับกำชากับผม ผมจำได้ว่าในสมัยนั้นผมเบื่อและขี้เกียจไปโรงเรียนเป็นที่สุด เพราะเช้าขึ้นก็ต้องสะพายย่ามพระ ซึ่งแปลงมาเป็นกระเป๋าใส่สมุดหนังสือหอบเบ้อเร่อ พร้อมปิ่นโตเคลือบขนาด3แถวเดินไปโรงเรียน ซึ่งถนนหนทางนั้นเป็นถนนลูกรังเล็กๆที่คดเคี้ยว และเป็นหลุมเป็นบ่อ พอๆกันกับผิวดวงจันทร์ หน้าฝนมันจะเป็นฤดูที่ทุลักทุเลเหลือจะกล่าว เพราะว่าพื้นถนนมันจะเฉอะแฉะ บางครั้งถึงกับลื่นล้ม จนเนื้อตัวมอมแมมไปหมด เป็นลูกหมาตกน้ำหรือไม่ก็เปียกโชก หนาวเหน็บอย่างบอกไม่ถูกเลย ส่วนหน้าหนาวก็หูชาจนหยิกไม่เจ็บ ฟันฟางกระทบกันดังกึบกับ ผิดกันกับพวกเพื่อนๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนกับผม พวกนั้นจะเล่นสนุกกันจนผมนึกอิจฉา และอยากที่จะให้ชีวิตของผมมันเป็นเช่นนั้นบ้าง แต่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ตราบใดที่ความหวังความฝันของพ่อและแม่ยังเป็นอยู่เช่นนี้ และในครั้งคราใดที่ผมไม่อยากไปโรงเรียน ผมก็จะเสแสร้งแกล้งทำเป็นไม่สบาย ทั้งปวดหัว ปวดท้องและอีกสารพัดโรค เท่าที่นึกและแสดงอาการกำเริบของโรคนั้นได้เหมือน แต่พ่อก็มีวิธีแก้ที่ได้ผลชะงัดนัก วันไหนก็ตามที่ผมป่วยด้วยโรคขี้เกียจ พ่อก็จะฝนยากลางบ้านโดยเข้าบอระเพ็ดชนิดเข้มข้นให้ผมกิน แทบจะทุกชั่วโมง โรคขี้เกียจก็เลยหายขาดเป็นปลิดทิ้ง เมื่อวิธีการแรกไม่ได้ผล ผมก็เลยทำตัวทะเลทลาย โดยแกล้งแต่งตัวไปโรงเรียนตามปกติ แต่พอพ้นสายตาของพ่อแม่ ผมก็จะเปลี่ยนชุดนักเรียนออกไปเล่นกับพวกเพื่อนๆ ตามประสาของเด็กในวัยและวันนั้น ผมใช้วิธีการเช่นนี้บ่อยครั้งเป็นที่สุด จนพ่อจับได้อย่างคาหนังคาเขา ซึ่งผมคิดว่าพ่อคงตีผมจนหลังลายเป็นแน่ แต่พ่อก็ไม่ตี ไม่ดุด่าเลยแม้แต่คำเดียว ในวันนั้นพ่อร้องไห้บอกว่า พ่อเสียใจเป็นที่สุด ที่เห็นผมทำตัวเช่นนี้ วันรุ่งขึ้น พ่อจึงได้ขายข้าวในยุ้ง เพียงเพื่อจะเอาเงินมาซื้อรถจักรยานให้ผมปั่นไปโรงเรียน ผมจึงเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่มีรถจักรยานใช้ ซึ่งมันก็ทำให้ผมเรียนจนจบชั้นมัธยมปลายหรือป.7 สมใจของพ่อและแม่ที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ตลอดเวลา พ่อผ่านชั้นประถมไปแล้ว พ่อก็ให้ผมเรียนต่อในชั้นมัธยม ซึ่งเงินทองที่ใช้อย่างทุกบาททุกสตางค์สำหรับการเรียนต่อของผมนั้น พ่อถึงกับยอมขายควายเลยทีเดียว พวกชาวบ้านถึงกับออกปากเลยว่า ที่พ่อกับแม่ส่งผมเรียนนี้ มันคงไม่มีวัวควาย เอาไว้ใช้ไถนาเป็นแน่ สงสัยว่าพ่อกับแม่คงจะต้องเอาหลังรับแอกแทนควายแน่ๆไอ้ยศเอ๋ย ในตอนนั้นผมเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มรุ่นกระทงที่หวังสนุก อยากลองอยากรู้อยากเห็น และยิ่งอยู่ห่างไกลตาของพ่อแม่ด้วยแล้ว ผมจึงทำตัวทะเลทลาย เสียยิ่งกว่าตอนเป็นเด็กเสียอีก ในช่วงนั้น พ่อพาผมไปฝากไว้กับคนรู้จัก ที่ค่อนข้างสนิทสนมกับพ่อเป็นอย่างดี แต่เขาก็ไม่กล้าตักเตือนหรือดุด่าว่ากล่าวผม คงได้แต่เล่าความจริงให้พ่อฟังถึงการกระทำของผม เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเห็นพ่อร้องไห้ ร่างกายของพ่อดูซูบโทรมลงไปอย่างผิดหูผิดตา แม่บอกว่าพ่อทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำ โดยกลัวว่าผมจะไม่มีเงินเรียน อย่าทำให้ความหวังของพ่อแม่มันสูญเปล่าเลยนะลูก ทุกครั้งเมื่อรู้ว่าผมเกเรเกตุง พ่อมักจะพูดเช่นนี้เสมอ เรื่องราวในอดีตของผม นับว่ามันน่าละอายใจเป็นอย่างมาก ที่ทำให้พ่อแม่ลำบากใจ ร้องห่มร้องไห้ก็เพราะอนาคตของลูก อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีในวันข้างหน้า ซึ่งสิ่งที่พ่อแม่ได้รับก็คือความดีใจ ความภูมิใจในความสำเร็จของลูก พ่อแม่ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่านี้เลยจริงๆ ตัวของลูกเสียอีกที่ไม่รักตัวเอง ไม่ห่วงอนาคตของตัวเอง ผมมานั่งคิดในตอนหลังว่า ถ้าผมไม่มีพ่อแม่เช่นนี้ ผมก็ต้องทำไร่ไถนาเหมือนกับพวกเพื่อนๆในวัยเด็ก ผมหันกลับมาดูลูกเต้าของตัวเอง มันคงไม่ได้เจริญรอยตามพ่อของมันหรอก เพราะว่ายุคสมัยมันไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเหมือนกันนั้นก็คือความเกเรทะเลทลายไปตามสถานบันเทิงต่างๆ บางครั้งก็ยกพวกตีกันจนบาดเจ็บล้มตาย พวกเขาจะคิดกันบ้างไหมหนอ ว่าเขาได้ทำลายความหวัง ความฝันของพ่อแม่ลงไปแล้ว เพราะว่าพ่อแม่ทุกคนก็มีความคิดที่ไม่ผิดไปจากพ่อแม่ของผมสักเท่าไหร่นัก อยากเห็นลูกเต้าสุขสบายในอนาคตอันใกล้ ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกนะ ที่อยากเห็นลูกเป็นคนเลว เป็นกากเดนของสังคม เหมือนกับที่เยาวชนอีกหลายสิบคนกำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ ทุกวันนี้วันไหนที่ผมเห็นพวกลูกๆของผมกำลังเดินออกนอกกติกาของสังคม ผมก็จะเล่าเรื่องราวของปู่และย่าหรือพ่อแม่ของผมให้พวกเขาฟัง ให้พวกเขาได้รับรู้ถึงความลำบากลำบนของพ่อแม่ ที่ทำทุกอย่างให้กับลูกได้ แล้วลูกล่ะ ในวันนั้น สมัยนั้น ผมเกือบไม่ได้ทำอะไรให้พ่อกับแม่ของผม แต่ปัจจุบันนี้ผมเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุแล้ว และสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้ ก็เป็นเรื่องของลูก ซึ่งผมพยายามทำตัวของผมให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี สำหรับการสร้างอนาคตให้กับลูกของผมเอง ผมยังจำได้อย่างติดหูติดตา ในวันที่ผมได้เข้าทำงานเป็นข้าราชการตามที่พ่อกับแม่หวัง ซึ่งในวันนั้นพ่อกับแม่ร้องไห้ มันเป็นการร้องไห้ด้วยความปิติยินดีอย่างสุดชีวิต น้ำตาหยดแรก และน้ำตาหยดสุดท้ายของพ่อผม ผมยังจดจำได้เป็นอย่างดี น้ำตาหยดแรก เปรียบเสมือนน้ำมัน ที่ให้พลังงานแก่ผมในการต่อสู้ น้ำตาหยดสุดท้าย มันเป็นน้ำทิพย์น้ำมนต์ที่วิเศษที่สุด ปาปานัง อะกะระณัง สุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบแต่ความสุข